เอาร้านใด
สวัสดีค่ะทุกคน แม่หมูปิ้ง แม่เอาหมูปิ้งก่อน
ไม่แล้วมาห้าบาทเอาเอาสิบบาทค่ะ
ไปเลย
เอาร้อนๆเลยค่ะ เอาฮอนๆตามเนี่ยเอาฮอนๆใหม่ๆนะ
เอายังอ่ะเอา
จ้า สี่สิบเลยค่ะ แถม
ข้าวปุ้ยกินบ่
ขอบคุณค่ะ หนูนั่งดีๆลูกไปไปไหมค่ะกลับบ้านโอ้ย
เพิ่นว่ามีข้าวติคือบ่ซื้อข้าวไปพร้อม รถครัวเราอยู่ทางไหนคือว่าหั้น นั่น บ่มีซ้ำ เบิดแล้ว หนูว่าต้องอยู่ทางนั้นแหละ มันเบิดแล้ว
ไม่ยัง
เบิดแล้ว
ไม่ยังไม่ยัง
ข้าวปุ้นซาว นั่นแล้วสิไปทางจั่งซั้นอยู่ต้นต้นน่ะ
ก็ขี่มาทางพี่
มันบ่มีน่ะ มันเบิดแล้วเดะนั่น
ยัง
หรือหม้องหั้นติหม้องบีบมันก็บ่แม่นเดะนั่นน่ะ ปะ
เป็นทางทางผมบางมื้อกันเป็นไข่ๆนะไม่รู้หรอก
เออขึ้น เนี่ยก็แซ่บ เอา เอายำอันนี้นะค่ะ
เท่าไหร่คะ จักบาทจ้ะ
หรือเปล่าล่ะค่ะเอายำไปกินเล่นก่อนเอายำเอายำเล็บมือนาง
เอายำเล็บมือนางบ่
อืมมันก็แซ่บค่ะเขาได้บ่ล่ะเฮาวันนั้น
เขาบ่ได้กับมุกใส่เวทีเอา
รอดเอาติ
ย่างเข้าไปก่อนไปก่อไฟ
ถามถึงถามแม่ไงว่าแม่สิออก
ไปไปย่างมานี่เฮา
ไปเข้าไปก่อนไป ไปยางมานำไปยางมานำกับเลยขา ไปต่อไฟก่อนก็ได้ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เพิ่นสิพาพี่อันเพิ่นวินหัวละข้อย
บ่ท้าไปว่าสี่มั้งสี่กันนะคนเนี้ย
เออ
เอาสิแซ่บหมด จ้าเดี๋ยวลงมาซื้อ
ทางใดวะมันมันเป็นร้านหรือว่าเป็นร้านน้อยแบบนี้สิได้กินบ่น้อเนาะติ
ไปบ้านอาจจะยุบปุ๊บ
บ่อ๋อเป็น มันเป็นร้านติ
บ้านอาจจะ
คันซั้นก็สิได้กินอิหยังไปเท่านั้นแหล้วซั้นเอาลูกชิ้นไปกินกับข้าวก่อนนะว่าหิวข้าวเนี่ยเนี่ยเออแล้วก็พอเลยคือสิบ่ได้กินแล้วล่ะข้าวปุ้นซาวอยู่ทางใดวะ
แวะดูก่อนได้ค่ะ
เอ้า
สั่งได้นะคะ
ข้อยแหนมมาจั่งใดข้อยเห็นเป็นลูกชิ้นนึ่งพะนะนั่นร้านลูกชิ้น <laughs> ข้อยเห็นอันนั้น
ร้านสวย ร้านสวยงามมากว่าหันเป็นแต่แซ่บคือเขาอยาก
อันใดบ่ไปติซั้นน่ะ
ถามว่าเป็นแต่แซ่บ
เจ้าสิเอาหยังอีกบ่บัด
มันจะไปเอาร้านนั้น
เออไปซั้นก็ก็พอเลยเนาะมาย่างแหมเดี๋ยวเราสิเข้างานบ่ได้แล้วโอ้นี่เดี๋ยวไม้ใหญ่ๆอ่ะโอ้โฮน่ะแซ่บมาก
ร้านของคนนั่งย่างว่าหันมาบอก บอกแก่ ใหญ่แล้วนั่งย่าง
อิหยังวะ สงสัยอัน
สงสัยยัง
สงสัยมันสิเป็นร้านอย่าฟ้าวหลายฟ้าวเถอะ
นี่ละแพง
ไหนไหนขายใหม่ อ่ะอ่ะ
ซื้อปิ้งหมูให้แม่หน่อย อันนี้สิบบาทค่ะอันนี้ห้าบาท
อันนี้เด้อ
อันนี้ห้าบาท
ห้าบาท
ห้าบาทนี่ล่ะภาษาเลยก็จะว่าอันนี้แหละอันนี้หมูเป็นบ่ค่ะ
ค่ะ
เอาหมูน้ำอันนั้นเนื้อบ่
ค่ะ
อันนั้นก็เนื้อ เอาเนื้อน้ำจะบาทเนื้อจะไม่
อันอันนี้เป็น อันนี้มันเป็นน้ำ
เอาหมูอ่ะเอา
เราใส่หมู
เออ แสดงว่าเป็นร้านแบบนั่งกินได้นี่เนาะแล้วก็บีบสดๆเนาะ อ๋อ ร้านข้าวปุ้นฮ้อนอยู่ทางไหนคะ ข้าวปุ้นซาวหนูว่าผิดข้าวปุ้นซาว
แต่ว่า ร้านตำซัวยายนั่นเจ๊ก็บีบไม่ใช่หรอ
ไม่รู้
ไอ้เจี๊ยบร้านยายเดือนบีบขนมจีนบอกข้าไปบีบเลยล่ะ แล้วก็ตรงร้านเลขฝั่งนั้นนะคะก็มี
เว้าเว้าเว้าคือจังคนเพชรบูรณ์เนาะหลายกว่าเลย
อันมัน มันก็คือกันเพชรบูรณ์กับเลย
บ่ อืมเขตติดกันแม่นบ่
แต่ว่าอีเป็นข้าวปุ้นสาวแม่เชียงคานนะมันบ่มี
อ๋อ
ทีนี้มันมันที่เป็นน้ำว่าน
น้ำมันว่าน
อืม
ๆมันเหมือนมันก็มา
ฮันแนวฮันแนวแม่นบ่แม่
นะ
ฮันแนว แปลว่าอะไรคะ ฮันแล้วแม่นบ่ค่ะ
จ้ะคือกันนั่นแหละ
ทางเขาสิว่านั่นแล้วนั่นแล้วนะทางเขาเอออันนั้นแหละ
อันนี้เอาจากไหม
โคตรเท่
หน้าหมาแกแสบ ได้แล้วแม่หมู
มาจากร้อยเอ็ดค่ะ
รถไฟ ฝุ่นลงไฟลงไฟพุ่นละ
บุญบั้งไฟ
ร้อยเอ็ด
เฝ้าไปได้อค่ะ
ยาสู้
ยโส
มื้อใดฮึ วันที่แปดเอายโสนี่เอาก้อนแล้วบ่แม่นบ่ค่ะบ่ต้องไป ยโสย
รถไฟไงไป
เอองานใหญ่เอาแล้วๆค่ะ
รู้บอก
เนี่ย อุบลนี่เอาแล้วไปฮึ
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่ปลุกบ่น่ะ เด้
เริ่มเริ่มออกไปทากันผูก่อน ทากันผูกับลูก
เอาพอละค่ะพ่อถาทายตอนเลยอ้าวขอปากช่อง
โอเคค่ะ ฝากฮักแพงลำเพลิน Official นำด้วยค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
มาตามหมอลำนี่ก็จะ